เย็นนี้เป็นพาทองครับผม เนี่ยครับคันแรกครับ มาแล้วเนี่ย เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย เหยียบแรงเลย เนี่ยครับเต็มกล่องทุกคันครับ นี่ครับ วัยรุ่นพาทองของแท้ครับ ตัวแรงนั้นเลยครับ นะครับบรรยากาศยามเย็นครับ บนเนินเขาครับ นี่ครับดินอัดเต็มกล่องมาเลยครับ มีขนาดไหนใส่ขนาดนั้นครับ แต่ดินนี้ไม่น่าหนักนะ ดินนี้ถ้าไม่แฉะไม่หนักนะ
ไม่หนักอ่ะ
แต่ข้างล่างของแมวนั่นเมื่อกี้เอ็นไปเลยอ่ะ
แต่โคตรติดกระบะ ติดกระบะโคตรดีอ่ะ
แต่ติดดีอ่ะ
เนี่ยดูว่ามันแทงเงี้ยมันแทงได้8นะ
มันแทงได้8ได้ไงเนาะ
โอ้โหแม่งไปยี่ทุกเที่ยวอ่ะ
<laughs> มันแทงได้ต้องมี9ขึ้นน่ะ9กว่านั่นแหละ
ต้องมี10อ่ะ
ของพี่ไปยืนดูมัน10กว่าอย่างเดียวเลย
ก็เท่ากันกระบะก็เท่ากัน
มัน10กว่า
กระบะผมยาว 3.90 เมตร
ทีแรกมันแทงได้11นู่น ไม่รู้มันเอาอะไรวัดไม่รู้
แล้วก็กระบะเท่ากันถ้ามันแทงยาว
<laughs>
ถ้ามันแทง10ถ้ามันแทงได้เมตรยี่อ่ะ10 คิวขึ้น
มันแทงในเมตรหนึ่งมั้ง
ผมแทงได้ เมตร23เมตร24ขึ้นนั่น
แล้วมันให้มี 8 กว่า
แม่ง ให้8
นะครับเอาละครับ เนี่ยครับ วิเตอร์ของแรง ไม่ตักแล้วครับ เนี่ยครับ ยามเย็นครับ อยู่เนินเขาครับผม
เสียงรถเดินหอบเลยพี่อ่ะ
ฮะ
รถพี่แม่งเสียงมันเดินหอบเลยอ่ะ
ไม่ได้เดินหอบอ่ะ ครับเบิ้ลแรกเบิ้ลตัดดิ เบิ้ลดิ มาแล้วครับ ดูท่อก่อนครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวไปลงดินก่อนครับผม เดี๋ยวไล่ให้ดูใหม่ครับผม เนี่ยครับ